ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันแล้วนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ แล้วก็วันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมคนโก้อย่าง Demon Slayer Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ เย่ก็ก่อนอื่นจะไปเข้าคลิปนะก็ต้องบอกก่อนนะว่าเรากลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วนะ เออ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ที่ไม่ได้ลงคลิปนานแต่ก็ยังมีคนดูนะ เออ อันนี้คือแบบ เป็นแรงกำลังใจจริงๆให้ทำต่อจริงๆเว้ย เออ ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ยัง support กันเนาะ เออ แค่เข้ามากดดูคลิปเนี่ยก็ดูใจแล้วนะ เออ ก็นั่นแหละนะโอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวละครที่อัปเดตกันเข้ามาในเกมนี้กันนะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้มันได้อัพเจ้าเขาเรียกว่ามิสริเจ็ดดาวเข้ามาเนาะ เออ เดี๋ยวพาไปดู ก็คือตรง upgrade to seven star ตรงนี้นะ เออ ก็คือตรง ตาคนนี้เออจำชื่อไม่ได้ละ นี่มันได้อัพเจ้ามิสริเจ็ดดาวเข้ามาเนาะ อัปเดตก่อนหน้านี้นะ ที่บอกว่าอัปเดตก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าอัปเดตปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอัปเดต part season สามเข้ามาเนาะ ซึ่งมันได้อัปเดตเจ้ามูซันเจ็ดดาวกับตัวที่มันดีดพิณในเขาเรียกว่าปราสาทนิรันดร์สุนิรันดร์อะไรสักอย่าง เขาเรียกว่า ปีศาจไร้ขอบเขต ไม่ใช่ไม่ใช่ปีศาจปราสาทไร้ขอบเขตเออตัวที่มันดีดพิณในปราสาทไร้ขอบเขตเนาะเออแล้วก็เป็นเจ้ามูซันเจ็ดดาวเนาะซึ่งเป็นตัวใน part นะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังฟาร์ม part อยู่นะมันได้เวลค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าแม่งได้เวลด้วยวิธีเดียวก็คือวิธีทำ quest ตรงนี้นะแล้วก็การเติมเนาะซึ่งใช่ครับไม่มีตังเติมนะเออ จริงๆอ่ะมูซันเป็นตัว part เนาะห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะใครอยากสนับสนับสนุนก็มาก็ดีเนาะถ้าอยากจะดูมูซันเจ็ดดาวนะหรือว่าใครที่มีตัวเนี้ยเจ็ดดาวแล้ว trade ได้ inbox มาได้นะเออหรือว่าเม้นบอกก็ได้นะเดี๋ยวหางบไปซื้อเอานะหรือว่าใครอยากสนับสนุนให้ซื้อก็นั่นแหละ มีเบอร์วอลอยู่ใต้คลิปนะ สนับสนุนกันได้นะถ้าสมมติว่าใครอยากดูนะเออเราจะได้เอา เงินที่สนับสนุนเนี่ยมาซื้อ part premium เนาะจะได้รีวิวมูซันให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะเออก็โอเคเรานอกเรื่องมาเยอะแล้วนั่นแหละนะก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปเนาะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้าอ่ามิสซิริเจ็ดดาวกันเนาะเออซึ่งเจ้ามิสซิริเนี่ยเราก็ได้ทำการ craft เจ๊แกมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็ทำการ evo ขึ้นเป็นขั้น rainbow แล้วเรียบร้อยเนาะแล้วเราก็ทำการ up level เจ๊แกไปเลเวลห้าสิบตันเรียบร้อยแล้วนะเออก็ stat คร่าวๆของเจ๊แกก็เป็นประมาณนี้นะคืออัพตันเลือดแม่ง สี่หมื่นสองพัน เลยนะอันนี้คือ stat level ห้าสิบนะเออแล้วก็เจ๊แกมี skill เป็น Chaos Crawl นะเออ stat คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ เจ๊แกเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะมีบทบาทตั้งแต่ภาคแรกๆเลยนะ เออ หมายถึงว่าโผล่หน้าโผล่ตามาตั้งแต่ภาคแรกๆเลยนะ เออ แต่มามีบทบาทจริงๆเนี่ยในภาคเขาเรียกว่าภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเนาะ ก็คือที่เอามาสู้กับเจ้าฮังเทนงูร่างเนี้ย ร่างโกรธ เอ้ยไม่ใช่ดิ ฮังเทนงูร่างที่เป็นโซฮาคุเทนเนี่ย เออ ประมาณนั้นเนาะ เออ ถ้าจะให้พูดถึงบทบาทหลักๆก็น่าจะเป็นภาคเขาเรียกว่าหมู่บ้านช่างตีดาบเนาะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะสำหรับการเกริ่นต้นคลิปนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันแล้วกันเนาะว่าเจ๊แกจะเป็นยังไงบ้างนะ จะเก่งไหม ขอแค่ให้มันเก่งกว่าเจ้ามุจิโร่นะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูในเกมกันแล้วกันเนาะ เกริ่นมาเยอะแล้ว ไป ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะ ว่าเจ้ามิสซิริร่างเจ็ดดาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็สำหรับเรื่องโมเดลนะ ถ้า อีโว เป็น rainbow แล้วหน้าตาอย่างนี้ก็นั่นแหละ เป็นเรื่องธรรมดานะ คืออันเนี้ยหน้าเนซึโกะแน่ๆแหละ นะ มันคือหน้าเนซึโกะร่างอสูรเว้ย ดูยังไงก็รู้นะ เออ แล้วแม่งดูเห็นปะลูกตามันซ้อนกันนะ เออ โคตรน่าเศร้าอ่ะ จริงๆร่างหกดาวมันอีโวมามันก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ แต่ทำไมพอเจ็ดดาวอีโวแล้วแม่งหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ไม่ไม่เท่เลยนะ เออ ก็สำหรับเรื่องโมเดลนะ ก็คล้ายๆกับร่างหกดาวเนาะ แค่เปลี่ยนโทนสีนิดๆหน่อยๆนะ จริงๆก็เปลี่ยนโทนสีเฉยๆแหละ ถ้าจะให้ดูนะ เออ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ร่างตอนที่มันสู้กับโซฮาคุเทนเนาะ มันไม่ใช่ชุดอย่างนี้นะ คือในที่มันสู้เนี่ย เจ๊แกจะเอาเสื้อนอกออกเนาะ ก็คือไอ้เสื้อที่มันเป็นโทนสีชมพูเนี่ย ถ้าบอกสีผิดก็ต้องขออภัยจริงๆนะ แล้วก็จะเหลือแต่เสื้อสีดำๆข้างในเนี่ย เออ จริงๆอ่ะ เจ๊แกก็มีปก เคย spoil ปกมานะ เดี๋ยวขึ้นรูปเทียบให้ดูแล้วกัน จริงๆอ่ะ มันควรต้องเป็นแบบในปกนั้นเว้ย ไม่ใช่โมเดลแบบนี้นะ เออ แถมเอาหน้าเนซึโกะมาใส่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ปะวะ เออ ซึ่งเรื่องโมเดลมันค่อนข้างกระโปกนะ <laughs> ให้พูดตรงๆก็คือโมเดลกระโปกเลยแหละ เออ นะ โดยรวมก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็คือโมเดลหกดาวย้อมแมวนั่นเองนะ เออ มาเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ของเจ๊แกกันดีกว่าเนาะ ซึ่งเจ้ามิสซิริเนาะ ค่าวางก็ใช้อยู่ที่ประมาณ สองพัน นะ ก็คือ standard เจ็ดดาวเนาะ สองพัน หมดเนาะ มีแค่โซฮาคุเทนนี่ที่ใช้ สามพัน นะ เออ ก็เดี๋ยววางไกลแล้วกันเนาะ อืม วางตรงนี้แล้วกัน จึ๊บ ประมาณนี้ โอเค ตีธรรมดาก็ใช้ดาบฟันนะ เออ โอ้ cooldown ค่อนข้างนานนะ นี่ stat ก็เป็นประมาณนี้เนาะ damage ต้นก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเอ็ด เนาะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบสอง เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด วิเนาะ ส่วน skill Chaos Call เนาะ ก็ damage อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบหก เนาะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สิบแปด วิ เออ ประมาณนั้นนะ ก็คืออันนี้คือ damage ที่รวมกับค่า up level แล้วก็ Evo เป็น Rainbow นะ เออ ไหนดู skill เจ๊กันหน่อยดิ ปึ๊บ ตีค่อนข้างนานนะ หมายถึงว่า cooldown skill ปึ๊บ อ๋อ ก็เป็นการกระโดดปั่นตัวเนาะ ก็นั่นแหละ ก็คือท่าที่มันสู้กับโซฮาคุเทนนั่นแหละ ก็เดี๋ยวอัพให้ตันเลยละกันนะ เออ จะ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 นี่อัพตันเลือดตั้งสี่หมื่นนะ เยอะ โคตรเยอะ โอ้ปานหมดอยู่ เอาเรื่องนะ เออ ก็พออัพตันเนาะ damage เจ๊แกก็แม่งกระโดดไปถึงหมื่นเลยนะสำหรับการตีธรรมดานะหมื่นเอ็ดเนาะ ระยะก็เป็นสิบหกนะ แล้วก็คูอ่า เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม วิเนาะ แล้วก็ส่วนเรื่อง skill เนาะก็อยู่ที่ แปดพันเจ็ดสิบสอง นะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สิบสอง วินะ คือ skill แม่งเบากว่าตีธรรมดา โคตรตึง skill ก็กว้างใช้ได้นะ เออ แต่ติดแค่เรื่องโมเดลเนี่ยแหละ เรื่องอย่างอื่นคือเจ๋งหมดนะ ติดแค่เรื่องโมเดลเนี่ยแหละ เออ ดูอีกทีดิ กระโดด ปุ๊บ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 เอาแล้วทำไม skill มาอยู่ตรงเนี้ย อ๋อ แสดงว่า skill มันไม่ได้ full เอ โอ อี เว้ย แสดงว่า skill มันเป็นแบบ circle แน่ๆนะ ก็คือ skill สุ่มติดนั่นเอง แบบประมาณว่า วงตรงเนี้ย ยังไงอะคือมันไม่ full เอ โอ อี นะเห็นปะมันมันเมื่อกี้มันเสกตรงนี้ใช่ไหมก็คือ skill พุ่งขึ้นตรงนี้นะ ก็ถ้าให้พูดนะ คือเหมือนมูจิโร่จะดูดีกว่านะ เพราะว่ามูจิโร่มันตีเป็น full เอ โอ อี ใช่ป่ะ คืออันนี้เจ๊แกตีเป็นแบบ Circle เอ โอ อี เนาะ มันไม่เห็นหรอก แต่ว่าเราเดานะ เออ มันไม่ได้ตีเป็น full เอ โอ อี อ่ะ ตัวไหนที่ไม่ตี full เอ โอ อี นะ ตัวนั้นอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกตัวเนาะ เออ แล้วแต่ความ แล้วแต่คนจะคิดว่าแต่ส่วนตัวกูคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่อย่างว่านะมันเป็นเจ็ดดาวอ่ะ ยังไงมันก็เก่งกว่าหกดาวอยู่แล้วเนาะ เออ ใช่ไหมแค่เลือดก็สี่หมื่นกว่าแล้วอ่ะ เออ ตึงนะเมียว skill ก็ใช้ได้เนาะ เออ โดยรวมก็นั่นแหละ ถือว่าเจ๋งอยู่แหละมั้ง <laughs> เออ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้ามิสซูริเนาะ อาจจะยังไม่ว้าวเท่าไหร่นะ อาจจะยังไม่ว้าวเท่าเจ้ามุจิโร่เนาะ แต่มันก็สวยดีนะ skill อะถ้าเป็นเสา เสาอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออ กูก็ไม่รู้นะ เออ เราก็ยังไม่ได้ดูแอนเรื่องแอนิเมชันเนาะว่าตอนใช้ skill เป็นยังไงนะจึ๊บกระโดดขึ้นไปใช่ไหมเมียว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 ก็คือนั่นแหละ ก็คือการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าเนาะ แล้วก็หมุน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  ก็นั่นแหละประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้ามิสซุริเนาะมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ เออ เอาจริงๆนะ ทั้งมูจิโร่ทั้งมิสซุริยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ ยังดีนะที่โซฮาคุเทนมันยังมีความว้าว ความว้าวหน่อยนะ เออ ประมาณนั้นละกันนะ เออ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้ามิสซุริเจ็ดดาวนะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะเจ๊แกก็แบบไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นนะ ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ เออ มัน มันก็ยังไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้น มันก็กลางๆนะ ส่วนเรื่องแอนิเมชันก็ถือว่าดี ดีอยู่ ดีอยู่นะ เออ แต่เสียดายที่มันปั่นเร็วไปหน่อย แล้วก็ มันแข็งไปนิดนึงนะ เออ แต่ส่วนเรื่อง particle อะไรเงี้ยแม่งสวยนะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะสำหรับเจ้ามิตซูริเนาะ ถ้าให้เทียบระหว่างมิตซูริกับมูจิโร่เนาะ เทียบกันระหว่างเจ็ดดาวนะ แนะนำให้ไปทำมูจิโร่ดีกว่า เห็นไหมร่างมันเป็นแบบ full เอ โอ อี อะ skill เนาะ จริงๆมันก็เขียนว่า เอ โอ อี นะ แต่ว่ามันไม่ full อะคือเจ้ามูจิโร่มันยัง full เนาะ เออ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนั้นละกันนะ ก็คือตอนเนี้ยดาบพิฆาตอสูรภาคล่าสุดอย่างเขาเรียกว่าภาค หมู่บ้านชาติดาบมันก็จบไปเกือบเดือนแล้วใช่ไหมเออคือคือตอนนี้กูไม่รู้นะว่าเกมมันจะอัพตัวไหนเข้ามาอีกนะ มันก็เหลือเจ้าอ่าเกียโกะเนาะอสูรไหนะ แล้วก็เจ้าเกนยะ เกนยะร่างปีศาจเนาะที่ยังไม่เข้านะ แล้วก็เป็นเจ้าเนสโกะต้านต้านแดด ซึ่งเนสโกะต้านแดดเนี่ยอาจจะไม่เข้านะ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีบทบาทเฉิดฉายเลยขนาดนั้นนะ แต่ว่าเกียโกะกับ เจ้าเกนยะเนี่ยมีบทบาทอยู่นะ ก็ไม่รู้นะว่าเกมจะเอาเข้ามาไหมนะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้ามิตซูริเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะว่าจะเป็นอะไรนะ ก็อย่าลืมนะสำหรับใครที่อยากจะดูมูซันนะ สามารถสนับสนุนกันมาได้นะ เออ เลขวอลอยู่ใต้คลิปนะ เออ เนี่ย จะได้เอามาซื้อ premium pass ห้าเก้าเก้าเนาะ หรือว่าใครที่มีเป็นตัวละครอยู่แล้ว อยากจะ trade ก็บอกได้นะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนั้นละกันสำหรับช่วงรีดไถนะ เออ ก็นั่นแหละไปละ บาย.